จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่นิ่ง คงจะเสี่ยงมากๆ ถ้าจะให้เด็กๆ และคุณครูไปพบกันที่โรงเรียนในวันเปิดเทอมนะคะ แต่การเรียนออนไลน์ที่เป็นทางแก้ปัญหา ถ้าจะให้เด็กๆ นั่งจดนั่งฟัง หรือคุณครูสั่งงานกันเฉยๆ ก็คงจะเชยเกินไปกับการศึกษาศตวรรษนี้ Learning Journey คลิปนี้ อุ้มจะพาทุกคนออกเดินทางไปหาเครื่องมือออนไลน์อย่างไรให้ได้สมรรถนะกันค่ะ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้คือยานพาหนะของเราในการออกเดินทางไปพบกับคุณครูจากที่ต่างๆค่ะ ซึ่งพวกเขามีเป้าหมายอยากจะจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์ให้ได้ วันนี้พวกเรานัดกันเปิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ออนไลน์ โดยผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ อุ้มศศิธรนะคะ
ค่ะ
จาก The Active ค่ะ
สวัสดีค่ะนาฤดีจิตรังสรรค์นะคะ คุณครูพี่แอนนะคะ ประธานโหนดนะคะของก่อการครูแบงคอกแล้วก็พันธมิตรนะคะ เราจะสร้างคุณครูหรือเราเรียกว่าครู CBE เป็นคุณครูที่สามารถจัดการเรียนการสอนฐานสมรรถนะ สร้างห้องเรียนที่มีความหมายสำหรับทุกคนได้
ผู้สนับสนุนองค์ความรู้ก็คืออาจารย์เปียก สิทธิชัยวิชัยดิษฐ จากคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ใช่ครับ
อะไรนะคะ
คุณครูบางคนบอกว่า
ทวนอีกนิดนึงค่ะ
ลำพังแค่สอนออนไลน์ก็อยากร้องไห้แล้วอะ
อะไรคุณการทำยังไงคะอะไรคุณ นิดนึงนะคะ เป็นกิจกรรมเริ่มต้น
ต้องสอนให้ได้สมรรถนะไปอีก
ในกิจกรรมนี้นะคะ จะมีคำอยู่สามคำค่ะแต่เออมีสามประโยคค่ะแต่ละประ
อย่าเพิ่งถอดใจกันค่ะคุณครูอุ้มจะช่วยสรุปเทคนิคที่ก่อการครู CBE ติวให้ สาม ชั่วโมง ให้เข้าใจง่ายๆในเวลานิดเดียว
มีคนถามมาห้องครัวหรือยังครับ
คำว่าสมรรถนะหรือ competency คำนี้แปลว่าความสามารถในการทำงานหรือกิจกรรมให้สำเร็จ จนกลายเป็นความชำนาญที่ได้ใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงหลายๆด้านค่ะ อย่างเช่นการจัดการตนเอง การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การคิดขั้นสูง และการเป็นพลเมืองเข้มแข็ง แล้วไอ้เจ้าสมรรถนะสอนออนไลน์ที่จริงดิ เพียงคุณครูและนักเรียนของท่านมีอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ก็สามารถสอนออนไลน์ให้ได้สมรรถนะ ด้วยวิธี Active Learning ให้นักเรียนมีส่วนร่วมแบบหลากหลาย แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ นักเรียนออนไลน์อยู่หน้าคอมจะหลากหลายยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เสร็จแล้ว กิจกรรมเริ่มต้น
หลังเปิดห้องเรียนบนโลกออนไลน์ที่พบเจอกันสะดวกและตอบโต้ได้สองฝั่งบนแอปพลิเคชัน Zoom Google Meet Facebook หรืออื่นๆที่คุณครูและเด็กๆสะดวก ให้ลองเช็คอินแบบมีส่วนร่วม ยกตัวอย่างครูแอนกำลังเช็คความพร้อมของพวกเราผ่านท่าทางกับเสียงเพลงแบบนี้ค่ะ
ยังนะคะยังนะคะ ยังไม่ท้าทายพร้อม
อุ้มว่าตรงนี้คุณครูออกแบบกิจกรรมได้ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็แค่อยากจะเช็คว่าเด็กๆได้ยินเสียงเราไหมที่มันสนุกสนุกไม่จำเจ ส่วนเรื่องเวลาวางแผนเองได้เลยเด้อ
เอาด้วยคำสีขาวเนาะ
ไปต่อกันที่การออกแบบกระบวนการสอนที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้กันค่ะ ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าอูไม่ใช่คุณครูไม่เคยสอนเด็ก แต่พอสรุปประเด็นได้นะ ดังนั้นอูมจะสรุปเทคนิคที่ก่อการครู CBE ยกตัวอย่างที่เป็นโมเดลหลักการสอน สี่ step ให้ก๊อปปี้ไปประยุกต์กันเอาเองนะคะ step แรก คุณครูต้องรู้จักลักษณะผู้เรียนของเราค่ะ เช่นมีอายุ สิบ ขวบ จำนวน ยี่สิบ คน ชอบลงมือทำ สะดวกติดต่อผ่านไลน์ และเคยใช้ Zoom step ที่สอง ต้องวางเป้าหมายให้ชัดค่ะว่าปลายทางของการเรียนรู้ที่เราจะสอนเนี่ย อยากให้นักเรียนทำอะไรสำเร็จ และได้ใช้ในชีวิตจริง อาจเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวที่หยิบจับกันง่ายๆในบ้านนะคะ เช่นการพับผ้า ถ้าพับผ้าเฉยๆจะเป็นเพียงทักษะค่ะ จะเป็นสมรรถนะ มันต้องทำจนชำนาญในชีวิตประจำวันถึงจะถูก เช่น พับผ้าได้ถูกต้องในเวลาเร็วที่สุด ตรงนี้ฉายสมรรถนะเรื่องการสื่อสาร การคิด และทักษะชีวิต จะได้ความรู้เรื่องการนับจำนวน ทักษะการบันทึก และวิเคราะห์ข้อมูล มีทัศนคติมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ แล้วจะไปยังไงอ่ะก็มาดูที่ step ที่สาม วางด่านกิจกรรมเลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ คุณครูควรแบ่งการเรียนเป็นขั้นตอนค่ะ เช่นให้เด็กๆลองพับผ้าด้วยตัวเองก่อน
ก็ในโชว์ผลงานกันนิดนึงได้ไหมคะที่บอกพับแล้วพับแล้วเมื่อกี้
แล้วลองขยับมาด้วยการจับเวลา
พับทันหรือเปล่า
แล้วคุณครูอาจจะมีคลิปวิดีโอตัวอย่างให้เด็กๆได้ดู
อยากดูของคน
แล้วก็ลงมือทำตาม และฝึกบันทึกข้อมูลเป็นระบบ แล้วให้ศึกษาวิธีการอื่นๆด้วยตัวเองในขั้นตอนต่อไป เหล่านี้จะพาไปสู่ step ที่สี่ คือทำให้เห็นสมรรถนะของผู้เรียนแต่ละคนฉายแววออกมาค่ะ ส่วนเครื่องมือที่จะทำให้เราเห็นแววที่จะใช้ในการสอน ตอนนี้มีตัวอย่างมากมายใน YouTube นะคะ เปิดเข้าไปหาได้เลย
เดี๋ยวต่อจากนี้อะค่ะ
ส่วนอูมได้รู้จัก Padlet ค่ะ
เราจะเพลงพอมา
ที่วันนี้คุณครูได้ส่งลิงก์ให้คลิกเข้าไปตอบคำถามส่งการบ้าน ได้เห็นคำตอบของเพื่อนๆด้วย ตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มฟรีๆที่เราสามารถใช้เป็นพื้นที่เก็บหลักฐานการเรียนรู้ และประเมินผู้เรียนแบบรายคนได้เลย
ช่วงระหว่างที่
น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ขอเพิ่มเติมนิดนึง
การสอนออนไลน์เนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะเข้าถึงผู้เรียนรู้จักผู้เรียนมากขึ้นเปิดโอกาสให้เขาได้ลงมือทำจริงเราลองกันเถอะครับวางเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือไว้ก่อนคิดก่อนว่าเทอมนี้หรือเดือนนี้เราอยากเห็นเด็กเราทำอะไรได้แล้วเราค่อยๆเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาจับหลังจากที่เรามองเห็นแล้วว่าเด็กเราเนี่ยพร้อมแค่ไหน
ถ้าอุ้มจะสรุปสั้นๆจากที่ตัวเองได้ร่วมเรียนรู้ในวันนี้ เข้าใจว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าภาพใหญ่ๆของการศึกษาตอนเนี้ยมันมันน้อยมากที่จะพร้อมในการเรียนออนไลน์ เรากำลังพูดถึงคุณครูที่คิดว่าตัวเองมีความพร้อมที่จะสอนออนไลน์ แล้ววันนี้เราก็มาหาเครื่องมือ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ ให้อูมได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ให้เครื่องมือ กับอูมไปบอกกล่าวกับคนอื่นๆด้วย ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
จบรีวิวแล้วจ้า อันนี้เป็นเพียงโมเดลเล็กๆที่ให้คุณครูไปประยุกต์แต่ละเรื่องกันเอาเองนะคะ ว่าจะสอนเรื่องอะไร อย่างเช่นการทำอาหารกลางวันกินเอง แบบที่ได้คุณค่าทางอาหารเต็มๆ หรือการเอาตัวรอดจากโควิดอะไรต่างๆก็ว่ากันไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูที่ต้องอยู่กับการสอนออนไลน์นานๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ